สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้องทุกคู่สู่คนวันนี้ยายชมพูสุดสวยมาอีกแล้วนะคะ จะมารีวิวสาธิตการทาครีม ให้หน้าใสหน้าสวยเปล่งปลั่งเต่งตึงนะคะ มีแฟนคลับถามมา ว่าทำไมถึงหน้าเป็นฝ้าแบบนี้คะเกิดจากการคลอดลูกหรือว่าทานยา หรือว่าเป็นที่รอบเดือนมาไม่ปกติ การเป็นฝ้านะคะ ผู้ชายก็เป็นได้ไม่เกี่ยวกับรอบเดือนนะไม่เกี่ยวกับรอบเดือนหรือการทานยาหรือการคลอดลูกนะคะ ผู้ชายก็เป็นเห็นไหมผู้ชายกันเป็นกันทึดๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้คำตอบยายภูตอบให้ไม่ได้ เพราะว่ายายชมพูเป็นมานานแล้วค่ะเป็นฝ้าได้ หลายปีแล้วจะบอกให้บอกไม่ถูกแล้วเป็นฝ้ามาเนี่ยมันไม่หายสักทีใช้อะไรมามันก็ไม่หายไงบางทีแพ้มันลอกก็มี แต่ใช้ครีมตัวนี้ของยายชมพูถูกมากไหมมันถูกกับหน้าเราไงมันเข้ากับหน้าเรามันทำให้หน้าเรานิ่ม ถ้าคนไหนแบบว่าอยากรู้ เดี๋ยวก่อนขอป้ายนี้ก่อน ถ้าคนไหนอยากรู้ว่า ทำไมถึงเป็นฝ้า มันเกิดจากเลือดลมหรือว่าเกิดจากการคลอดลูก เกิดจากเลือดลมหรือว่าเกิดจากการคลอดลูกหรือว่าเกิดจากการทานยา ต้องไปถามหมอนะคะยายภูบอกไม่ได้บอกไม่ถูกเพราะว่ายายภูก็ไม่ใช่หมอ <laughs> จริงๆนะเพราะว่ายายชมพูน่ะไม่ได้ทานยา ไม่เคยทานยาอะไรเลย เคยทานแต่ยาปวดหัวยาแก้แพ้เวลายายภูคันเงี้ย ยาแก้คันยายภูเคยทานยาแก้คันยาแก้คันค่ะยาแก้คัน ไหมเวลาคันตา คันแบบว่าเป็นบ้านเราเรียกหมุนหมานใช่ไหมคะเป็นลมพิษนะคะเป็นทั้งต่างประเทศเขาเรียกว่า allergic to flower ก็คือแบบว่า แพ้อากาศแพ้พวก ฝุ่นละอองแพ้พวกดอกไม้เกสรดอกไม้ไงคะมันเป็นช่วงใบไม้ผลิยายภูจะชอบแพ้ ก็เลยอยากกินยาแก้คัน <laughs> นะคะต้องไปถามคุณหมอนะคะว่ามันเป็นฝ้ากันอ่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะยายภูตอบไม่ได้จริงๆลูกขอโทษขออภัยนะลูกนะ มันแบบว่าผู้ชายก็เป็นได้นะผู้ชายเห็นไหมผู้ชายเป็นฝ้ากันทึดๆนะ แล้วอย่างยายเนี่ยยายไม่มีรอบเดือนมาเป็นกี่ปีแล้วตั้งแต่อายุ46อายุ46ตอนนี้ยาย49ยายไม่มีรอบเดือนเลยนะลูกนะแล้วก็ยายไม่เคยทานยาอะไรเลย ไม่เคยทานยาคุมกำเนิดไม่เคยทานยา เขาเรียกอะไรยาขาวยา ผิวยาอะไรเนี่ยยายภูไม่ทานยายภูทานแต่ยาทิฟฟี่หรือยาพาราอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเวลายายภูปวดหัวหรือว่าเวลายายภูคันเงี้ย <laughs> ต้องเน้นคำว่าคัน เว <laughs> ลายายภูคันยายภูก็กินยาแค่คันแก้แพ้นะคะมันจะได้หายคัน <laughs> นะคะอันเรื่องฝ้าเนี่ยมันก็ไม่ทราบเหมือนกันมันมีหลายสาเหตุ มันมีหลายสาเหตุนะคะไม่ใช่เป็นแต่ผู้หญิงผู้ชายเขาก็เป็นกัน ไหม แต่เราถ้าเราไม่อยากให้เป็นฝ้าเราก็รักษาเนี่ยเหมือนยายภูน่ะสมัยก่อนยายภูออกแดดไม่ทาครีมกันแดดไงไม่ทาครีมกันแดดไม่ค่อยรักษาหน้าเท่าไหร่ทาแต่ครีมที่เขาบอกว่าดีรักษาฝ้ารักษาอะไรเนี่ยทาแล้วเวลาเราไปออกแดดเราไม่ใช้ครีมกันแดดน่ะแดดมันก็ไหม้หน้าไหม้ หนังเราเห็นไหม มันก็ทำให้เป็นฝ้าใช่ไหม แต่ว่าจะให้ตอบถูกแบบว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง 100% ตรงเป๊ะๆเหมือนหมอมันก็ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่หมอเราไม่ได้เรียนมาไงไม่ได้ทามือด้วยมือจะได้ขาวจกพก ทาหน้าปุ๊บก็ทามือด้วยมันเริ่มเปิดแล้วนะ เริ่มเปิดแล้ว วันนี้วันที่7วันนี้วันที่7นะคะวันที่7นะคะและ7วันนี้นะคะ นี่เป็นสีชมพูอองตองสีสวยมากเลย สีใสมากเลยไม่แพ้ไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดไม่เป็นผื่นไม่คัน <laughs> เห็นไหมเห็นไหมดูเอาดูเอานะคะให้ดูจะๆเลยรีวิวแบบว่าสุดยอดเลย เนี่ยไม่มีใครเลยนะในโลกนี้ที่จะมารีวิวขายครีมเหมือนยายชมพูแบบนี้เห็นไหมเนี่ย รีวิวแบบขายครีมแก้ฝ้าหน้าดำๆส่วนมากจะเป็นคนที่สวยๆที่แบบสวยๆที่มารีวิวยายชมพูนี่แหวกแนวยายภูทำอะไรแหวกแนวมาคือแบบยายภูเป็นคนจริงใจยายภูเป็นคนแบบว่าไม่กระลอกกระและคือคำไหนก็คำนั้นยายภูเป็นคนแบบว่าไม่หัววอก ยายภูไปใจหัววอกยายภูแบบจริงใจคำไหนคำนั้น เห็นไหม ยายภูเป็นคนจริงใจนะคะไม่กระลอกกระแลกยายภูเห็นไหมหน้าออกเป็นสีชมพู สวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมตรงเป็นฝ้ามันก็จะหายไป ออกเป็นสีชมพู ถ้าใช้ได้ประมาณเดือน2เดือนนี่มันคงจะออกหมดเนาะอันนี้ใช้ได้7วัน7วันนี้นะจำไว้7วันนี้นะคะ แล้วก็มาใช้ตัวที่2นะคะตัวที่2ต้องใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนนอนกลางคืนนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ นี่หยอดไปเลยนะคะ อุ้ย <laughs> หยอดไปเลยนะคะ แล้วก็หยอดน้อยก็หยอดเยอะหยอดมือไม่เสมอกันไหม <laughs> เลือดสมันตันเลยไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอ้มันหยดไหมได้ยินเสียงเครื่องล้างถ้วยล้างชามยายชมพูไหม เครื่องล้างถ้วยล้างชามยายชมพูเห็นไหม เลือดสมันตันเลยเห็นไหมตุ้ยเลยค่ะ ไม่ต้องล้างมือเลยเห็นไหมให้เครื่องล้างออกกินอย่างเดียวกินเสร็จก็ยัดใส่เครื่องเลยเห็นไหม เลิศไหมคะ มันก็ทาไปทาทุกวัน ทาทุกวันไหมมันจะได้แบบว่าสุดยอดไหมนี่ตรงนี้ก็ป้ายไปไหม มือก็จะได้สวยๆไปด้วยกัน มือจะได้สวยๆ เลิศไหมคะ เลิศเนาะ ไหม มือจะได้นิ่มๆมือนิ่มๆนะจะบอกให้ ถ้าคนไหนใช้ตัวนี้อยู่จะรู้เลยเนี่ยใช้ครีมตัวเนี้ย ทาหน้า แล้วก็ป้ายมือไหม ป้ายเข้าไป ป้ายเข้าไปเห็นไหม ป้ายเข้าไป มือนิ่มมากเลย มือนิ่มจากมือที่แบบแห้งก้านใช่ไหมมือแห้งก้านที่มันเหี่ยวมันเป็นเส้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 นนะ ทีนี้มันไม่เป็นเส้นแล้วนะ จริงนะมันไม่เป็นเส้นหรอกทามือด้วยไหมมือจะแบบว่าอย่างนี้เห็นไหม ไม่มีเป็นเส้นในปกติมันจะเป็นเส้นอย่าพูดสังเกตมือตัวเองนะมันจะเป็นเส้นแห้งไงเป็นเส้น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 มันแห้ง เห็นไหมพอทาครีมเนี่ยได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่แห้งมือไม่เป็นเส้นไหม จะบอกให้ไหม ดูเอา มือมันจะนิ่มนิ่มมากเลยนะจะบอกให้ สมันเต็นเลย ในตรงที่เป็นตีนกาเนี่ยต้องทาทุกเช้าเย็นก่อนนอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้ใส่แล้วแต่จะใส่นะเนี่ยถ้ามันจางลงเนี่ยเราก็ใส่หน่อยเดียวก็ได้เนี่ย ไม่ต้องใส่เยอะ จะใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้แล้วแต่เราจะชอบ ชอบเยอะชอบน้อยชอบแบบไหน เนี่ยมันไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยไม่เป็นอันตรายเลยจะบอกให้เนี่ย มันสวย สวยตามอายุสวยตามวัย49แล้วเนาะจะเอาอะไรหนักหนาใช่ไหม สวยแค่นี้เนี่ยมันก็โอเคแล้วนะ49อ่ะ ปีหน้าก็50แล้วนะเห็นไหม เนี่ย ตาสองชั้นสองชั้นก็ไม่ได้ไปทำกับเขาหรอกมันเป็นของมันเองไหม ตามันสวดๆเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำกับเขาหรอกเนี่ย มันเป็นของมันเองมันสวดออกมาเอง <laughs> เนี่ยไปทำแต่คิ้ว ไปทำแต่คิ้วกับอะไรเนี่ยขอบตาเนี่ยเห็นไหมสมัยพระเจ้าสามหำแล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือกี่หำไม่รู้ <laughs> เราจะเป็นแต่เพราะว่าไม่ได้นับ <laughs> ไม่เคยเห็นสักทีเห็นแต่เขาพูดกัน นะ ค่อยๆนวดหน้าดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะคะนี่ดึงขึ้นไป เราจะเป็นแต่เลยก็ ดึงขึ้นไปเบาเลยสมัยจันเลยค่ะอุ้ยลืมไปพูดเสียงกระซิบ <laughs> ลืมไป <laughs> ลืมไปแฟนคลับได้ยินไหมคะได้ยินไหมได้ยินไหม ไหมหน้าใสอองตองเลย พูดกระซิบกระซาบหน่อยไหมของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา ไหมมันซึมซับ ลืมไปพูดเสียงค่อยลืม ไหม มันก็จะซึมซับเข้าไปเห็นไหม มือกับหน้าเห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วอีกไม่นานมันก็จะเป็นสีเดียวกับมือแล้วหน้านะ เห็นไหม เนี่ยถ้าฝ้าหายนะมันจะเป็นสีเดียวกับมือเลยนะหน้า จะบอกให้ อุ้ยถ้าฝ้าหายนี่ยังพูดสวยมากเลยนะ นี่ขนาดเป็นฝ้านะยังสวยขนาดนี้หลงตัวเองหลงตัวเอง <laughs> หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองกับผัวฉันไงย่าหล่อน <laughs> หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองกับผัวฉันไงย่าหล่อน <laughs> ตัวที่สามคือครีมทาฝ้า <laughs> ครีมทาฝ้าอย่าลืมนะคะเราเป็นฝ้าเราก็ต้องทาครีมทาฝ้านะคะแบบว่า แล้วมันจะได้หายนะคะ <laughs> แม่ตุ้ยไปเห็นไหมตุ้ย ทาหน่อยๆนะคะเพราะว่าฝ้ามันเริ่มจางแล้วเราก็ทาหน่อยๆ เห็นไหม ฝ้ามันเริ่มจางแล้วทาหน่อยๆเอานะเห็นไหมเลือดจะไม่แตกเลยค่ะปุ่นนะ ครีมเนื้อครีมมันดีมากเลยเห็นไหม เนื้อครีมมันขาวโจ๊ะโผเลย <laughs> ฝ้ามันเริ่มจางแล้วเห็นไหม หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองผัวฉันไงยันหล่น <laughs> หลงตัวเองเพราะหนังเรื่องนั้นก็หนังเรื่องอย่างก็ อ๋อ อย่างก็ลืมชื่อหนัง ลืมชื่อหนังละอันที่มันอุ้มยังกันนะช่องแปดนะที่หนังกันเจ้าพี่พีรจักรเจ้าค้านะ <laughs> เจ้าพี่พีรจักรนะที่เป็น หนังซอมบี้นะหนังผีปีศาจกลายเป็นซอมบี้นะ <laughs> เบิ้งวันนี้แต่เจ้านี่ฟอ มันจะอู้ไทยอู้อีสานอู้ลาวอู้เมียงบ่ฮู้ตีกันมั่วเลย <laughs> ตีกันมั่วเลยเอาอย่าว่ากันเนาะเจ้าเนาะแต่เจ้านี่ฟอถึงตอนที่48 48หรือ46จำไม่ได้ละ เท่าแล้วความจำเสื่อม นั่นแหละที่มันสู้กันนะ สู้กันพระเอกกับอีตัวโกงนะมันเป็นกระสือเป็นปอบเป็นซอมบี้นะ <laughs> มันสร้างซอมบี้นะ ละอ่อนน้อยในชื่ออย่างก็น้องอะไรเนาะ มันเพิ่นมีพลังพุ่งไป <laughs> โอ้ม่วนจำไม่ได้หรอกแต่ว่าเสียท่าปัญญาตอนสั้นเนี่ยบ่8 นาที10 นาทีนี่เนี่ยสั้นเนี่ยกำลังมันแต่เจ้านี่นั่งกินข้าวไปนะนั่งกินข้าวไปฟอไปอีกกำลังมันเก่งนี่ <laughs> พอหนัง รุ่น พอหนังเรื่องนี้บ่อ่านคอมเมนต์เลยถ้าอ่านคอมเมนต์แล้วพอหนังบ่ม่วน อ่านคอมเมนต์มีแต่คนว่าอย่างก็นางเอกแสดงไม่ดี นางเอกแสดงไม่ดีคนนั้นแสดงไม่ดีคนนี้แสดงไม่ดี <laughs> ยุ่งยากนะชูก็ไปแสดงเองกะไป <laughs> เขาก็แสดงตามบทบาทมันเนาะ ถ้าเขาบอกแสดงตามบทบาทที่ผู้กำกับเปิ้นฮื้อมาก็ตกงานกันกะโอ้บ่ลวกกันแต่ว่าเขียนคอมเมนต์น่ะ อินก็อินแต่อินว่า <laughs> นี่ไปว่านางเอกนะว่านางเอกแสดงบ่ดีจะอันจะอีกนี่เปิ้นเรียกว่าเป็นตีบทแตกนางเอกอะเป็นตีบทแตก คนถึงคอมเมนต์ว่าเป็นไง มา ก็เป็นแสดงตามบทเนาะเขาก็ต้องเข้าใจบ่ คันถ้าเป็นแสดงตามใจคนฟอหนังมันก็จบแต่เหมือนล่ะเหรอ ก็พระเอกกับฆ่าอีอย่างก็อีที่มันเป็นผีเนี่ยไปแต่เหมือนแล้วเหรอนี่ ใจก็เพิ่งก็ต้องแสดงตามบท <laughs> อย่าพูดพอไปอ่านคอมเมนต์ไปว่าพอหนังบ่ม่วนบ่อ่านละคอมเมนต์นี่พ่อกับหนังก็เอารุ่นกับหนังกับปอ <laughs> ตลก <laughs> เท่นะหนังช่องแปดก็ไปฟอเดี๋ยวเรื่องยังหูดลืมชื่อมัน อย่างน้อเนาะ ลืมชื่อมัน มันม่วนนะเจ้ามันใกล้จะจบแล้วแหละ อีแม่ชีนั่นก็ตายแล้ว แม่ชีนะที่แม่ของนางเอกน่ะตายแล้วโดนผีคบคอตายจ้อย ว่านี่มันเป็นตีนกาเอาขึ้นเนี่ยก็ มันเลิศก็ อู้นอกเป็นสีชมพูเลยนะเจ้าบ่ได้อู้เล่นนะ follow เดี๋ยวมันก็จะขาวเต่าเนื้อเขาเห็นก็นี่เนื้อหนังมังสาเขาเห็นก็แล้วมันก็จะขาวเต่ากันก็ ก็ เลิศก็ ฉันสวยแล้วนะเธอ <laughs> นะ ฉันสวยแล้วนะเธอเพราะว่าฉันใช้ครีมตัวนี้ไงคะครีมแก้ฝ้าค่ะหน้าสวยหน้าเด้งนะคะหน้าสวยหน้าเด้งนะคะอ่อนไป10 ปีนะคะอย่าลืมนะคะทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะจะมารีวิวให้ดูทุกวันถ้าไม่ขี้เกียจ <laughs> ถ้าไม่ขี้เกียจจะมารีวิวให้ดูทุกวันนะคะจนกว่าฝ้าจะหายเห็นไหมมันใกล้จะหายแล้วนะคะมันต้องใช้เวลาของอะไรมันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ทาวันนี้พรุ่งนี้หายเลยทาอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้หายเลยไม่ได้มันไม่ของมันไม่ดีจริงถ้าของดีเราก็ต้องทยอยหายไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยใจเย็นๆนะคะขนาดนี้เห็นไหมก็สวยแล้วนี่เห็นไหม ชิมิชิมิแล้วนะคะ